สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CC Exotic House ค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือบ่อเลี้ยงปลาของเราเองนะคะ นอกจากจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเรายังใช้เป็นสระว่ายน้ำให้เจ้าก้อนคำกับเจ้ากะปิด้วยนะคะ ทุกคนเราจะเอาเจ้าก้อนคำกับเจ้ากะปิมาว่ายน้ำที่บ่อเลี้ยงปลาของเราทุกอาทิตย์เลยนะคะ ตอนนี้กะปิก็พร้อมที่จะลงเล่นน้ำออกกำลังกายแล้วนะ ถ้าว่ายน้ำในบ่อนี้เราจะเอามาทีละตัวนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเอามาพร้อมกันคือเขาจะว่ายเร็วมากแล้วเราต้องถือกล้องด้วยมือนึง อีกมือนึงก็ต้องคอยประคองเขาด้วยนะคะ ก็เลยต้องคอยเอามาทีละตัวก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาเจ้ากะปิไปว่ายน้ำกันนะคะ ในบ่อน้ำจะมีปลาหางนกยูงหลากหลายสีว่ายน้ำรอเจ้ากะปิอยู่นะคะ ทุกคน กะปิก็พร้อมแล้วนะที่จะเล่นน้ำนะ หนึ่ง สอง สาม น้ำวันนี้ค่อนข้างเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศมันยังไม่ถึงกับร้อนจนเกินไปนะ เพราะว่าเราเราให้เขาว่ายแต่ละทีเราจะว่ายช่วงประมาณ แปดเก้าโมงนะคะ หรือว่า สิบโมงประมาณนี้นะ เพราะว่าแดดมันยังมาไม่ถึงตรงนี้นะ ตัวเราเองก็จะได้ไม่ร้อนด้วยนะคะ เราให้เขาว่ายน้ำแต่ละครั้งไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะให้เขาออกมายืดเส้นยืดสาย แล้วก็ออกกำลังกายรับแดดรับลมบ้างนิดหน่อยก็พอนะคะ กะปิเป็นกบฮอรนฟรอกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์เลี้ยง exotic สีของเจ้ากะปิก็คือสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเป็นสีช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ เพื่อนๆของเจ้ากะปินี่ก็จะมีหลายสีเลยนะทุกคนจะมีทั้งสีส้ม สีแดง สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวก็เจ้าก้อนคำของเราก็เป็นเจ้าเป็นสีเขียวเหมือนกันนะ ส่วนมากคนที่เขาเลี้ยงกบฮอรนฟรอกเขาจะเลี้ยงเพราะความชอบหน้าตาแล้วก็สีสันลวดลายของกบฮอรนฟรอกชนิดนี้นะคะ อย่างของเราก็เลี้ยงเพราะว่าเราชอบลวดลายแล้วก็สีสันของเขานะคะ หน้าตาดุดันแล้วก็ดูน่ารักไปในตัวด้วยนะ ที่สำคัญเลยนะคะ กบฮอรนฟรอกคือเขาจะเลี้ยงง่ายมากๆ เลี้ยงง่ายกินง่ายไม่ดุแล้วก็ไม่ค่อยส่งเสียง ไม่มีกลิ่นรบกวนเลยนะคะ ทุกคนแสนรู้น่ารักมากเลยนะ สำหรับใครที่หาสัตว์เลี้ยงชนิดนี้หรือว่ากำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอย่างใดอย่างหนึ่งอยากมาเลี้ยงในห้องหรือว่าในคอนโดที่แบบพื้นที่ใช้สอยจำกัดก็กบฮอรนฟรอกถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ การดูแลเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยนะคะ ไม่ต้องคอยมานั่งกังวลว่ากลัวเขาเหงา กลัวเขาน้อยใจที่เราไม่มีเวลาเลี้ยงเขาหรือไม่มีเวลาเล่นกับเขา เรื่องนี้ก็ตัดออกไปได้เลยนะคะ สบายใจหายห่วงได้เลยนะ ที่อยู่ของกบชนิดนี้เขาไม่ได้กินพื้นที่อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราใช้เป็นตู้ปลา แล้วก็มาจัดเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำให้เขานะคะ โดยที่เราจะจัดแบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบแล้ว แล้วก็แล้วแต่งบที่คนเลี้ยงมีเลยนะคะ อย่างของเราเนี่ยก็จัดเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนง่ายๆเองนะ ไม่ได้เลิศหรูอลังการอะไรมากมายนะคะ เขาก็อยู่ของเขานิ่งๆแบบนี้ทั้งวันเลยนะ จะส่งเสียงให้ฟังหรือว่าให้ได้ยินอีกทีนึงก็เหมือนฝนจะตกหนักๆหรือฟ้าร้องแรงๆเขาก็จะร้องมีร้องส่งเสียงบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้แบบว่าถึงกับหนวกหูหรือส่งเสียงดังอะไรมากมายเลยนะคะก็ถือว่าดีใจนะที่เขาสามารถส่งเสียงได้นะคะทุกคน แล้วก็เรื่องการกินการกินของเขาก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะทุกคนกินง่ายมากเลยนะอย่างที่บอกว่ากินง่ายเลี้ยงง่ายไม่ดุไม่ซนไม่ส่งเสียงไม่ส่งกลิ่นน่ารักมากๆเลยนะ กินง่ายมากเลยนะอย่างที่บอกว่ากินง่ายเลี้ยงง่ายไม่ดุไม่ซนไม่ส่งเสียงไม่ส่งกลิ่นน่ารักมากๆเลยนะ เราก็แค่ป้อนอาหารให้เขาถูกต้องตามที่เขาต้องการก็พอนะคะน้ำสะอาดที่อยู่สะอาดแล้วก็อากาศปลอดโปร่งแค่นี้ก็สุขภาพดีแล้วนะคะทุกคนส่วนอาหารก็จะเป็นพวกอาหารเม็ดหรือว่าเป็นพวกหนอนนกแล้วก็ปลาชิ้นเล็กชิ้นน้อยคือกินได้หมดเลยนะคะ อย่างของเราเราจะให้เป็นพวกปลาชิ้นเล็กๆนะคะเราจะหั่นเป็นประมาณครึ่งนิ้วไว้ให้เขาแล้วก็แช่ฟรีซไว้นะแล้วถ้าเราจะเอามาป้อนแล้วก็เอาออกจากช่องฟรีซมาพักไว้สักพักหนึ่งนะคะจนกว่าน้ำแข็งจะละลายแล้วก็จนกว่าชิ้นปลาจะหายเย็นแล้วค่อยป้อนเขาอีกทีนึงนะคะเขาจะได้ไม่แหยงกับอาหารแช่ฟรีซนะขณะนี้เจ้ากะปิกำลังโดนล้อมแล้วนะคะทุกคนโดนปลาตอดลุมตอดล้อมรอบตัวไปหมดเลยนะคะเราให้อาหารกะปิกับก้อนคำอาทิตย์ละแค่สองครั้งเองนะคะถ้าเกิดอาทิตย์ไหนเราไม่ลืมก็ได้กินสองครั้งต่อสัปดาห์แต่ว่าถ้าอาทิตย์ไหนลืมก็คือได้กินแค่วันเดียวต่อหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะคะแต่เขาอยู่ได้นะไม่ใช่เขาอยู่ไม่ได้พวกกบพวกนี้เขาอยู่ได้เขาอดอาหารได้เกือบเดือนเลยนะคะแต่พูดถึงว่าก็ไม่อยากให้เขามาอดอาหารอะไรนานขนาดนั้นนะคะทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เอ้ยตั้งนาฬิกาปลุกตั้งเวลาเตือนไว้หรือว่าลงวันที่ลงปฏิทินไว้จะดีกว่านะคะหรือถ้าใครที่ทำงานประจำก็ให้ทุกวันหยุดของตัวเองก็ได้นะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็จะได้เล่นกับเขาด้วยนะคะ ขณะนี้เจ้ากะปิกำลังโดนล้อมแล้วนะคะทุกคนโดนปลาตอดลุมตอดล้อมรอบตัวไปหมดเลยนะคะโดนตอดทั้งตูดทั้งขาปลาตอดแต่ละทีก็แรงอยู่นะไม่ใช่ไม่แรงนะ ที่ปลาตอดแบบนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าจะได้ช่วยให้เขาลอกคราบพวกคราบที่ติดตามตัวตามอะไรอย่างนี้ของเจ้ากะปินะคะปลาเขาก็จะตอดตอดออกไปถือว่าช่วยเจ้ากะปิทำความสะอาดในตัวด้วยนะคะโดนล้อมใหญ่เลยนะคะทุกคนแม้แต่มือเราก็ยังไม่เว้นนะเราก็โดนตอดเหมือนกันนะมันเพลินมากเลยนะคะทุกคนมันสบายมือมากเลยนะต้องลองไปทำดูนะคะทุกคนถ้าเราอยู่นิ่งๆปลาเขาก็จะมารุมกันเยอะนะคะเขาก็จะมาตอดตอดตอดเจ้ากะปิแบบนี้เยอะขึ้นเลยนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรหรือช่วงเวลาวันหยุดนี่เหมาะมากเลยนะ ที่จะมานั่งดูปลาเพลินๆ แล้วก็ดูปลาที่เขากำลังตอดกินเจ้ากบอยู่นะคะ จะหมดเมื่อไหร่เนี่ยจะหมดไหม ชอบไหม สบายไหม ปลาลุมตอดตูดใหญ่เลยนะคะ คลิปนี้เราก็มีแค่นี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Cc Exotic House กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่เราจะลงในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ส่วน อี พี หน้าเราจะทำคลิปอะไรมาให้ทุกคนได้ดูอีก ก็กดติดตามที่ช่อง Cc Exotic House ไว้รอเลยนะคะ คลิปนี้เราก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ